มาค่ะพี่น้องแต่งหน้าค่ะ ในห้องเขียนแต่คิ้วเด้อค่ะ เขียนแต่คิ้วทาครีมแล้ว อาบน้ำแล้วมื้อเช้านี้ค่ะยังบ่ทันแต่งหน้า
มันมืดบ่มีไฟ เปิดไฟหลอด หลอดเดียว ตรงนี้ตรงนี้อย่างก่อน ไฟไลฟ์สดป่ะเขาเปิดไฟไลฟ์สดป่ะแป้งพับจ้าโอ เคโอ เราค่อยทาแป้งพับเลยค่ะโอ้ใส่ของ เรามาแต่งหน้ากันจ้า ไปทาหน้าทาบางๆ ทาคอแล้วเดี๋ยวหน้าสีลอย หน้าสีดำไอ้โคสหน้าขาวข้อเละ เดี๋ยวขอส่องกระจกยังก่อนค่ะ พอแล้วลงสีขาว สีน้ำตาลแดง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  สีชมพู สีส้ม กล่องมาชัดเนาะ ไม่มีไฟ นี่จ้า ทาสีเข้มๆนิดนึงน้ำตาลน้ำตาลเข้มจ้าน้ำตาลเข้มค่ะพี่น้อง ปกติจะแต่งหน้าบ่ใส่แป้งพับเลย ใส่เดือนละครั้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนหน้ามัน อันนี้สีเข้มน้ำตาลเข้มน้ำตาล นี่จ้า ไล่จมูก ไล่จมูกโด่งค่ะสี่นาทีแล้ว นี่จ้ะ สี นี่ตกแตกค่ะ ทาหนังตาให้เหลี่ยมมากๆปัดแก้มให้เงาค่ะ สีเหมือนคือยังคนหน้าใส มันแตกขอส่องกระจกก่อน แต่งหัวหัวได้จ้ะ เจ็ด เออ ขีดตาซ้ำกันบ่ดิหลายส่องกระจกไม่ถนัด ไกลๆเถอะ ทาลิปค่ะลิปซอง เครื่องสำอางบ่ได้แพงเด้อค่ะ บ่มีเงินซื้อของแพงจ้ะพี่น้อง ใส่ของถูกๆนี่แหละ เคยส่องกระจกมายืนแต่ง เขียนคิ้วค่ะ ดินสอเขียนคิ้วก็สิบกว่าบาทค่ะ มีแต่ของถูกๆเราใช้แต่ของถูกนะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อ มันเปลืองตังค์ เขียนตรงนี้พอเด้จ้ะ จมูกโด่งค่ะ มาแต่งหน้ามาแต่งให้เด็กหน่อยพอเลยจ้ะชอบแต่งหน้าให้เด็กนะชอบแต่งให้ลูกสาวเวลาเวลาวันเด็กก็รับแต่งหน้าเด็กหน่อยค่ะเด็กน้อย แต่งคิ้วนิดนึงจ้า ขอส่องกระจกก่อนนะคะบัดนี้กล่องมันไม่ชัด แต่งคิ้วค่ะแต่งคิ้วให้คม ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอมาข้างหลังมาปัดคิ้วแต่งคิ้วให้ตั้งจักหน่อยจ้าบ่ได้ซื้อเจลปัดคิ้วเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว กล่องมาชัดเนาะ นี่ฝั่งนี้ชัดมาก เสร็จแล้วจ้า วันนี้แต่งหน้าสวยค่ะพี่น้อง มีพาลูกสาวไปรอบจ้า เครื่องสำอางกับพวก ขนาดที่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ตาโทนสีน้ำตาลส้มจ้า ปัดแก้มนิดนึง ปัดแก้มสีส้มแก้ม